ฮะ ยิ้มหน่อย <laughs> ดึกแล้วดึกแล้ว น่าจะดึกแล้วแหละ จูเนียร์กลับมาแล้ว จูเนียร์ไปไหนมา เข้าป่าใช่ไหม มาท่านผู้ชมไลฟ์สดได้แล้วนะครับนะ หลังจากที่เราไม่ได้ไลฟ์มานานนะจูเนียร์นะ แนะนำตัวเองหน่อยนะจูเนียร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจูเนียร์นะครับ
ฉายา อะไรนะ
อารมณ์ดี
ฉายาอารมณ์ดีนะท่านผู้ชมนี่มีคนเข้ามาดูละ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็นอนดึกใช่ไหมจูเนียร์
ใช่ครับ
หายไปไหนมา ขึ้นเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปทำอะไรนะ ก็ไปที่กระต๊อบเก่าใช่ไหมวันนี้ คิดถึงบ้านหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมเพิ่งไปตามมันเจอนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใต้ต้นมะม่วงเลยนะครับนะ ก็เป็นบรรยากาศเงียบกริบเลยนะจูเนียร์นะ
ครับ
กับจูเนียร์กินข้าวอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะท่านผู้ชม ก็วันนี้จะดึกแล้วนะครับก็จะ 22 นาฬิกาแล้วนะครับนะก็สวัสดีท่านผู้ชม ทั้งหมดเลยนะครับที่เข้ามารับชม คลิป พวกผมในวันนี้นะครับนะก็คือ จูเนียร์ก็จะขึ้นป่านะครับนะขึ้นป่าผมไปตามมันเจอ นะก็คือไม่อยากให้น้องกลับไปในป่านะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับนะท่านผู้ชมนะ ดึกๆแล้วจูเนียร์ทาแป้งด้วยกัน แป๊บหนึ่งนะ ขอรับ แชทสดอย่าลืมรักษาความปลอดภัยของส่วนตัวของคุณ มันเหมือนแบบว่า คอมเมนต์มันโดนปิดกั้นครับ ซ่อนข้อความทั้งหมด แชทสดระบบจะแสดงความคิดทั้งหมด มันเหมือนแบบว่าอะไรสักอย่าง มันเหมือนแบบว่าเดี๋ยวนี้ YouTube มันปิดเขาเรียกว่าปิดอะไรนะท่านผู้ชม มันปิดความคิดเห็นเองนะครับนะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมคอมเมนต์ได้หรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันปิดเพราะว่าอะไรนะ ก็เมื่อเช้าผมมีคลิปมีอยู่หนึ่งคลิปนะท่านผู้ชมผมเปิดไปแล้วนะก็คือมันเนี่ยปิดของมันเองแล้วผมก็ต้องกลับมาเปิดใหม่นะครับผม สวัสดี พี่น้ำนะครับผมสวัสดีจูเนียร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยนะครับน้องจูโตขึ้นเยอะเลยนะขอบคุณมากครับขอบคุณนะจูเนียร์
นะครับ
วันนี้เราก็จะนอนดึกนะ
ครับ
พรุ่งนี้เราก็จะไม่ตื่น ตื่นปะ ตื่นนะตื่นมารดน้ำ สวัสดีครับพี่วันเดย์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดึกจาน JN Chai สวัสดีครับพี่วันเดย์ครับ มาดึกแท้นะครับชมเนื่องจากไปตามจูเนียร์ในป่านะครับเพราะว่าจูเนียร์วิ่งเข้าป่าใช่ไหมจูเนียร์ ไปหาอะไรกลับไปเอาเสื้อเก่าๆใช่ไหม ที่ FC ส่งให้ใช่ป่ะอ๋อ นั่นก็คือเสื้อเก่าๆน้องเนี่ยยังอยู่ในภูเขานะก็เลยตามหาน้องเจอแล้วค่อยไลฟ์สดนะครับผู้ชมผม จะไม่ไลฟ์ตอนหาน้องนะเพราะว่ามันจะ แล้วมันจะไม่สะดวกนะครับท่านผู้ชมก็คือมันมีเสื้อหลายๆตัวเลยนะครับที่ FC ส่งมา ให้น้องจูเนียร์นะครับแล้วก็ลืมเอามาจากสต็อกน้องที่ป่านะน้องก็เลยกลับไปเอามาเลยนะท่านผู้ชมก็คือแบบมันเสียดายนะครับเพราะว่าเสื้อเนี่ยมันเป็นมีแต่เสื้อดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับน้องจูเนียร์น่ารักสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะท่านผู้ชม ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับนะท่านผู้ชมวันนี้เรามาดึกใช่ไหมจูเนียร์
ใช่ครับ
มาดึกเพราะว่าเราตามหาจูเนียร์นะครับแล้วก็กว่าจะได้ไลฟ์สดนะท่านผู้ชมวันนี้ฝนก็ตกเล็กน้อยนะครับฝนก็ถึงว่าไม่ได้ตกมากนะท่านผู้ชม พี่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่น้ำครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
วิภาวัน สวัสดีครับผม FC ใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ทันมาลัยครับผมทองคำสวัสดีครับผมสวัสดีทั้งสองคนน้องจูผู้เก่งขึ้นแล้วสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ นะท่านผู้ชมนะวันนี้เรามาดึกนะก็หัวใจรัวๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่กดหัวใจรัวๆเลยนะครับผม นะ Welcome to
JN Chai
นะ Channel นะ JN Chai Channel นะครับท่านผู้ชม นะดูน้องมันจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันนี้นะเราเป็นไหนนะจูเนียร์ เล่นน้ำน้ำใสปะ
น้ำ ใส
น้ำใสมากๆเลยนะครับดูจากคลิป2นะครับผมเนี่ยอัพโหลดไปแล้วนะครับผู้ชม เพราะว่าน้ำใสแล้วก็ ส้มตำของเราเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ กาฟิล FC สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
JN Chai สวัสดีน้องจูเนียร์จูเนียร์น่ารักมากพูดไทยเก่งมาก ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีจ้าทั้งสองคนน้องจูพูดเก่งแล้วขอบคุณมากครับพี่ สวัสดียามดึกทุกท่านเลยนะครับ จะสวัสดี กลางคืนนี่ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรนะจูเนียร์ <laughs> Good อะไรนะ Good night ใช่ไหมอาจารย์ Good night
คุณ นาย
Good night ทุกท่านเลยนะครับ พี่วันเดย์น้องจูเนียร์ได้เรียนหนังสือไหมได้เรียนครับเรียนนะจูเนียร์นะอ่านกอไข่กอไข่ดูนี่ดิ อยู่ อ่านกอไข่กอไข่ท่านผู้ชมดูนะ
กอ
กอไก่
กอไก่ขอไข่ขอขวด คอควายขอระฆัง
คอคน
คอคน
คอ
ระฆัง งองูจอจานชอชิง ชอช้าง ชอโซ่ ชอประชือ ยอหญิง ทอประตัก
<laughs> นะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปทบทวนน้องเรื่อยๆเลยนะครับนะ วันนี้เราก็จะไม่มาเรียนนะครับแต่เราจะมาไลฟ์
สด
สดนะท่านผู้ชม สวัสดีครับพี่สามรวยนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ปรับแป้งหมด
สวัสดีครับ
ไปกี่กระป๋องนะ เนี่ยครึ่งกระป๋องนะ ก็คือใช้มาเรื่อยๆนะครับมันเป็นเกี่ยวกับ มันน่าจะเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่า มันใช้แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำหน้าของเราเนี่ยมันหอมตลอดเลยนะท่านผู้ชม สวัสดีตอนนี้เหลือทั้งหมด50ท่านนะครับสวัสดียามดึกด้วยนะครับผมนะเพราะว่าเรานอนดึก นะนอนดึกแล้วตื่นเช้านะจริง น้องจูเนียร์ตื่นเช้านะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดี Good night Good night ทุกท่านเลยเนาะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เพียงตามหาน้องช่วงกลางคืนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พาน้องกลับมาอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเย็นมาที่นี่
ยิ้ม
น้ำเย็นนะท่านผู้ชมนะ น้ำเย็นนะเพราะว่าน้ำสะอาดด้วยนะจนเนี่ยนะ
ครับ
น้ำสะอาดด้วยนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม วันนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับเราก็จะไลฟ์สดพูดคุยกันก่อนนอนนะครับผมนะ นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีนะคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีท่านผู้ชมยามดึกทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์ไปประมาณ8นาทีนะครับผมนะ8นาทีนะ ก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไลฟ์เพื่อเปิดการมองเห็นนะ YouTube ปิดการมองเห็นนะท่านผู้ชม พอรู้น่ารักมากพี่ธัญญาสวัสดีครับพี่เข้ามารับชม
สวัสดีครับ
คลิปในวันนี้เราก็มาไลฟ์สดกันอีกวันนะครับหลังจากที่เราเนี่ยหายไป นานแล้วนะท่านผู้ชมหายไปนานเลยนะก็เลยกลับมาพูดคุยกับท่านผู้ชม อีกวันหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ นี่น้องจิมมี่ สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เหมือนว่าเราจะง่วงแล้วนะท่านผู้ชม โอเคมีเม้นไหนที่ผมยังไม่ได้อ่านครับ สวัสดีครับสิริพร สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
น้อง JN Chai และคนที่ เจบนขอให้พ่อของน้องไหม ไม่น่าใช่ครับไม่ใช่นะจูเนียร์นะ ใช่ไหมไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นคนป่า อยู่โซนเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม น้องง่วงนอนหรือเปล่าดูซิ ง่วงนอนปะยัง ง่วงนอนไหม ยังนะหรือว่าง่วงละ ไม่ถูก <laughs> พูดไม่ถูกนะท่านผู้ชม น้องง่วงนอนหรือเปล่านะครับอย่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าถ้าน้องเนี่ยถ้านอนแล้วจะนอนเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่า น้องดีนิดหนึ่งคือวิ่งขึ้นไปป่าแล้วก็กลับไปเอาเสื้อนะครับเสื้อที่ยังเหลืออยู่ในกระต๊อบนะท่านผู้ชมน้องก็เลยวิ่งกลับไปเอาน่าจะเนี่ยนะ เอากลับมาหมดอ่ะ หมดแล้วนะท่านผู้ชม พี่ซุยพอบ๊ายบายครับ Good morning เอาไม่ใช่ Good morning ดิ Good night <laughs> Good night นะท่านผู้ชม พูดดี Good night
คุณนาย
ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมพวกผมในวันนี้นะครับ อวยพรท่านผู้ชมนะครับขอพระเจ้า
ปกป้อง
อวยพร ให้อวยพรทุกท่านเลยนะครับ จุนเนี่ยก็จะพูดไม่ค่อยเก่งนะท่านผู้ชม แต่ว่ากินเก่งนะพูดไม่เก่งแต่กินเก่งกินเก่งนะ กินเก่งนะ <laughs> ก็มาพูดคุยกับท่านผู้ชมเล็กน้อยนะก็ยังเหลืออยู่ครึ่งร้อยนะท่านผู้ชมครึ่งร้อยก็คือยังไม่ได้นอนนะครับ นะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนะมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับนะจูเนียร์นะจูเนียร์ก็พร้อมที่จะ
ลุย
ลุยหรือว่าอ่านเนาะ จูเนียร์ยังอ่านไม่ได้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับช่วงกลางคืน ของเราเป็นเวลา4 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วนะครับ 22:08 น.นะ ฮัลโหล สวัสดีครับน้องจูเนียร์น่ารักสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ง่วงแล้วราตรีสวัสดิ์นะ ขอบคุณมากครับพี่น้ำครับคุณนายนะครับผม ดีจ้าหนุ่มน้อย ฝันดีจ้าฝันดีทุกท่านเลยนะครับ พี่ธัญญาจูเนียร์อยู่กับพ่อ JN Chai ไปตลอดนะลูกครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะท่านผู้ชมก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้นอนนะยังมีคนที่ดูอยู่ <laughs> ก็ยังไลฟ์ต่อนะจูเนียร์นะเดี๋ยวเราจะกลับไปนอนแล้วนะ เดี๋ยวนอนกันก็ได้จูเนียร์เหมือนจูเนียร์จะง่วงนอนแล้วนะครับ นะ โอเคท่านผู้ชมดึกแล้วนะ ก็เราจะต้องแยกย้ายกันนอนแล้วนะครับผม นี่ก็ ดึกแล้วนะครับ ก็อาจจะเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ เจอกันคลิปหน้าแล้วก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นะวันนี้ซึ่งผมไปเล่นน้ำมาก็ทำให้ผมเนี่ย เป็นหวัดใช่ปะเนี่ย เป็นหวัดแล้วก็คอแหบนะท่านผู้ชม ก็อาจจะ พูดแบบติดๆขัดๆเล็กน้อยนะครับผมนะ พอมาก็ไป พอมายังไม่ไปครับพี่ละไมสวัสดีครับ พี่เส วีเสเวียนใช่ไหมครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ พี่ ต้นก้อยไม้ต้นกล้วย ก้อยหรือไม้ พี่ต้นก้อยก้อยนะครับผมนะสวัสดีสองหนุ่ม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ คนน้อยลงแล้วนะท่านผู้ชม เริ่มดึกแล้วนะครับ เพราะว่าปกติการไลฟ์สดนั้นเราจะต้องไลฟ์ประมาณ6 โมง หรือว่า5 โมงเย็นถึง6 โมง6 โมงถึง3 ทุ่มประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ย มาดึกนะครับผมมาดึกเลย ก็เลยทำให้ ท่านผู้ชมเนี่ย หลับ ใช่ไหมจูเนียร์
ใช่ครับ
จูเนียร์ก็จะหลับเลยใช่ไหม <laughs> ยังจูเนียร์ยังไม่หลับนะจูเนียร์นี่ สุดยอดใช่ไหมจูเนียร์
ใช่
จูเนียร์นี่เก่งมากน้องจูนะครับเรียกชื่อน้องจูนะครับนะท่านผู้ชม มาเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณมากครับพี่ละไมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ้อครับ
เป็นกำลังใจที่กำลังใจยิ่งใหญ่นะจูเนียร์นะเพราะว่าเราจะไปพร้อมกับกำลังใจที่ยิ่งใหญ่นะครับผมนะเราจะ ไม่ถอยหลังนะเราจะไปหน้าอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชม ก็ยังอย่าลืม กดไลค์กดติดตามเราเช่นเคยนะครับ ก็กด Subscribe เพื่อเป็นไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมเราจะได้มีคลิปใหม่ๆลงให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลงแล้วก็ได้ดูกันต่อไปนะครับ พี่รานสวัสดีครับนอนดึกจังใช่ครับเพราะว่าช่วงเย็นนี่เรานอนตั้งแต่ประมาณ บ่ายโมงจนถึง4 โมงเย็นเลยนะท่านผู้ชมก็เลยทำให้เราเนี่ยนอน ดึกใช่ไหมจูเนียร์
ค่ะ
น่าท่านผู้ชมก็เลยทำให้เราเนี่ยนอนดึกนะสวัสดีวันนี้สนุกไหมน้องจูสนุกไหม
สนุก
ปลาอร่อยไหม
อร่อย
ส้มตำ
อร่อย
อร่อยนะครับท่านผู้ชม นะก็อย่าลืม ไปชมคลิปของเราด้วยนะครับ คลิปแรกก็คือเป็นคลิปธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม ซึ่งคลิปที่2ก็คือเป็นหน้าห้างนะครับก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกด ไปเข้าไปรับชมกันด้วยนะครับเราเนี่ยจะ เข้าไปอ่านทุกเม้นต์แล้วก็เข้าไปตอบทุกเม้นต์เลยนะจูเนียร์นะ
ครับ
ก็คือนะท่านผู้ชมเราก็จะพยายามตอบทุกเม้นต์เลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมแต่ว่าบางทีที่เม้นต์มันหายไปเพราะว่าYouTube ปิดเม้นต์เองนะครับมันทำให้คลิปเนี่ยไม่โดนหรือว่าไม่ขึ้นฟีดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันต้องเช็คตลอดเลยนะครับพอคลิปมันไม่ขึ้นฟีดเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่เข้า YouTube แล้วเจอได้ทีเดียวนะครับ สวัสดี71ท่านยังไม่นอนนะครับผมนะท่านผู้ชมยังอยู่กับเรานะครับ นะก็คือ คนไทยเนี่ยเขาจะนอนดึกเป็นพิเศษนะครับผมนะท่านผู้ชม น้องจูเนียร์ก็นอนดึกเป็นพิเศษนะครับ นะก็คือเรายังไม่ง่วงเพราะว่าเรานอนตั้งแต่ตีหนึ่งถึงสี่โมงเอ้ยไม่ใช่ดิบ่ายโมงถึงสี่โมงใช่ไหมจูเนียร์ จูเนียร์หลับเยอะมากนะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยนอนหลับยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็เคยเป็นเด็กนะแต่ว่าผมลืมไปแล้วนะ ว่าเด็กมันชอบนอนหรือเปล่านะท่านผู้ชม สวัสดี79ท่านนะครับที่ยังอยู่เหลือกับเราในวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีพ่อลูกน่ารักมากๆสวัสดีครับมันเหมือนตอนนี้เหมือนเม้นต์มันยังไม่เด้งนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเม้นต์ไหน ที่ผมยังไม่ได้อ่านหรือเปล่า Hello what's your name What's your name What's your name
ชื่อเน
ชื่ออะไร
จูเนียร์
จูเนียร์นะครับผมน้องจูเนียร์จูเนียร์ก็คือตัวเล็กๆตัวเล็กๆนะครับท่านผู้ชมตัว small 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 นี่เล็กใช่ไหมจ๊ะ small small นะครับท่านผู้ชมจูเนียร์นี่แปลว่า small small <laughs> พอได้เล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม พี่ฟีเดอ FATHER เอาอะไรวะ เอาอะไรจูเนียร์ <laughs> โอเค What's your name? My name is
เนี่ย
Junior นะครับผมสวัสดี121ท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับดูแล้วน้องน่ารักง่วงแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมพี่ละไมขอบคุณมากๆครับ พี่เซเวียนชมทุกคลิป4 ทุ่มแล้วไปนอนจูเนียร์ เดี๋ยวไม่โตโอเครับทราบ รับทราบครับท่านผู้ชมค่อนที่นอนพาน้อง ที่นอนเลยน้องได้นอนเล่นไปด้วยได้ครับพี่ ได้ครับโอเคท่านผู้ชม146ท่านไว้เจอกันนะด้วยนะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมติดตามผลงานกันต่อนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปไหนดีนะ Junior the name L O O K the Lose very good thank you
Thank you
very much
very much.
มือด้วยมือ thank you
Thank you
very much นี่ why
very much.
very much นะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ God bless you God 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 bless you <laughs> โอเคท่านผู้ชมนะ FC คนนี้เขาก็น่าจะอยู่ยุโรปนะครับนะเขาน่าจะอยู่ยุโรปนะหรือว่า ส่วนเราจะเป็นเอเชียนะครับเขาน่าจะอยู่ยุโรปนะครับ FC ที่คอมเมนต์ภาษาอังกฤษนะครับผมน่าจะอยู่ยุโรปสวัสดี91ท่านนะครับยังอยู่เหลือกับเรานะครับ นะท่านผู้ชม น้อง JN Chai น้องจูเนียร์กลับแล้วดึกขึ้นมาเห็นใส่นิ้วค่ะ ตื่นมาเห็นแล้วเห็นใส่นิ้วค่ะนิ้วค่ะครับพี่ครับพี่ละไมขอบคุณมากๆครับ ดูทุกคลิปนะน้อง JN Chai คลิปสุดท้ายกินส้มตำขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่ไฮโลโมบายครับผมพระเจ้าอวยพรจ้าลูก ป้าจุฬารัก จ้าอ๋อป้าจุฬารักสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
113ท่านยังไม่นอนกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้จูเนียร์เข้าไปนอนแล้วนะครับนะจูเนียร์ นะท่านผู้ชมเดี๋ยว เหมือนแบบว่าน้องจูเนียร์นะเขาจะอยู่กับผมตลอดเลยนะแต่มา ช่วงประมาณ5 โมงเนี่ยน้องวิ่งขึ้นไปในป่านะ ผมก็เลยต้องขึ้นไปตามนะน้องกลับมาเอาเสื้อนะผมก็เลย พิมพ์ในไลฟ์สดว่าน้องหายไปไหนนะท่านผู้ชม นะตอนนี้น้องก็จะกลับ มาถึงบ้านแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ทำแป้งแล้วก็มันพูดคุยกันนะครับ สวัสดี183ท่านนะครับสวัสดียามดึกด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวก
เราเลย
ผม
นะครับ
ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วย กันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับก็อย่าลืมติดตามเรากันต่อไปนะท่านผู้ชม สวัสดี ยังดึกอีกครั้งเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้านอนแล้วจูเนียร์นะ ง่วงนอนแล้วใช่ไหม
ครับ
กินเก่ง กินเก่งปะ กินเก่งนะท่านผู้ชมน้องกินเก่งแล้วก็ จะง่วงนอนแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องไปนอนก่อนนะท่านผู้ชมไปนอนได้นะจูเนียร์นะ ถ้านอนก็กลับไปนอนได้แล้วนะ ถ้ายังไม่นอนก็อยู่นี่ก่อนนะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมเหลือแค่ไม่กี่คนเองนะครับ95ท่าน95ท่านที่เข้ามาก็127ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับนะท่านผู้ชมสิ่งที่ เราทุกคนต้องการในการทำงานก็คือกำลังใจนะครับแล้วก็ แรงบันดาลใจนั่นเองนะครับสวัสดี130ท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ
เหมือนคอมเมนต์มันจะปิดหรือว่ามันจะไม่ยอมเด้งให้นะท่านผู้ชม นะก็เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับ พูดตลอดเลยนะท่านผู้ชม20นาทีโอเค เราทั้งสองนะครับจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เราไลฟ์ได้20กว่านาทีแล้วนะท่านผู้ชม นะผม JN Chai
อารมณ์ดี
น้อง
จูเนียร์
อารมณ์เสียแล้วนะ <laughs> นะขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พวกผมสองคนและก็ท่านผู้ชมรอติดตามผลงานกันต่อไปในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ แล้วก็ ช่อง JN Chai อารมณ์ดีขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับติดตามอยู่และน้องคนหล่อรักนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ JN อารมณ์ดียิ้มหวานตลอดเลยนะจ๊ะ อ่า จ้ะอ๋อโอเคครับ เค็มฐานจ้าขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ พี่น้องทีมครับผมขอบคุณมากๆครับ
อืม
ติดตามน้องชายตลอดจ้าป้าดูคลิปเลยน้องชายจูเนียร์ น่ารักเหมือนพ่อเลยจ้ะขอบคุณมากครับ โอเคบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
ที่สุด